สวัสดีค่ะ มวยจบแล้วก็หวังว่าวันนี้จะ กินเต็มนะคะ หมอแบ๊วเก่งไหมวันนี้ หมอแบ๊วผู้พาคนปั่นมวยไทยจนร่ำรวย จนได้พาลูกพาเมีย ไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ วันนี้กินเต็ม4คู่นะคะ ก็หนูก็ไม่ต้องการอะไรมากนะคะ ถ้าวันไหนที่หนู พาแพ้พาพลาดก็ไม่ด่าหนูก็พอใจแล้วค่ะ เพราะบางทีมันกดดันนะ ก็ถ้าเกิดชนะแบบนี้ก็มีความสุข happy กันทุกท่านนะคะ ก็ขอให้ทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามหนูเฮงรวยๆมวยเข้าทุกคู่แบบนี้หนูก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุดเพราะว่าหนูคนเล่นมวยหนูไม่มั่วอยู่แล้ว ก่อนอื่นต้องขออนุญาตแนะนำพักยกดีๆนะ พักยก 24 จบครบ เครื่องเรื่องมวยค่ะ ต้อง พักยก 24นะหนูการันตีเรื่องการเงินมั่นคง 100% ถ้าไม่ดีจริงหนูไม่ทำงานด้วยเป็นปีแล้ว หนูอยู่กับพักยกนี้มาเป็นปีแล้วนะคะ เดี๋ยวไปหาที่คุยเรื่องมวยก่อน ไม้ใหญ่ถูกโค่นด้วยขวานคม คนเก่งถูกล้มก็เพราะทำตัวเด่นเกิน ถ้าเป็นคนตรงอย่าตรงจนเสียเหลี่ยม ถ้าเป็นคนดีอย่าดีจนถูกเอาเปรียบ โลกแห่งความเป็นจริงการถูกเหยียบย่ำมักมีมากกว่าการให้โอกาส พลาดมาเมื่อไหร่คุณคงได้เห็นกับตา เพราะที่เป้าศูนย์กลางมันคือที่หมายปองของเหล่ามือฉมัง คนที่แหลมคมระวังจะเสียคม อัปเดตโปรแกรมมวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 5 พฤศจิกายน 2566 ถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD ทุกวันอาทิตย์เวลา 14:30 น. ถึง 16:30 น.เป็นต้นไปนะคะ รอบนี้นะคะเป็นแค่การเล่าประวัตินักมวยให้ฟังนะคะยังไม่สืบ ยังไม่การันตี ยังไม่อะไรทั้งนั้น แล้วหนูจะมาฟันธงให้ฟังอีกทีคืนวันศุกร์หรือคืนวันเสาร์นะ วันนั้นถึงจะเอาจริงค่ะ คู่ที่ 1 เพชรแซมซั่น จอพัชริยากีฬาสยามสุรินทร์นะคะ เจอกับเพชรอดิศักดิ์ อาริสากรุ๊ป คู่นี้ชกกันที่พิกัด 116 ปอนด์ ส่วนคู่ 2 ฤทธิชัย ปอพีรพัฒน์ คู่นี้ชกกับเพชรอันวาพุ่มพันม่วง ชกกันที่พิกัด 120 ปอนด์ค่ะ ส่วนคู่ 3 เกาะเต่ากระเป๋าลิงกี้ เจอกับทศกัณฐ์ช้างนครศรี คู่นี้ชกกันที่พิกัด 117 ปอนด์ และคู่เอกของรายการนะวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีวัฒน์กับหานเพชรเกียรติเพชร คู่นี้ชกกันที่พิกัด 118 ปอนด์ เป็นการชิงแชมป์แบนตัมเวท มวยไทย7สีนะคะ คู่ที่ 1 นะคะ เพชรแซมซั่น จอพัชริยากีฬาสยามสุรินทร์เจอกับเพชรอดิศักดิ์ อาริสากรุ๊ปนะคะ คู่นี้ชกกันที่พิกัด 116 ปอนด์ ข้อมูลไม่ค่อยมีเลยนะคะ ก็เล่าไปตามเชิงก่อนเนาะ เดี๋ยวมันดึก เพชรแซมซั่น จอพัชริยานะ เป็นนักชกอายุ 16 ปี ส่วนสูง 163 เซนติเมตร การผ่านมวยไม่มากไม่น้อย 40 ครั้งนะคะ ก็เดี๋ยวหนูต้องหาข้อมูลใหม่อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็เล่าไปก่อน เอาตามที่ข้อมูลหาได้นะคะ 3 ไฟล่าสุดที่ทำมานะเคยชนะน็อกยก1เจ้าพันพยัคฆ์โปมวยไทยหัวหินที่ศึกท่อน้ำไทยแล้วก็มาชนะน็อกยก3เจ้าลูกรัก โชคชัยพรมวยไทย ล่าสุดนะมาชนะคะแนนฝนเหนือ FT Oil ที่ศึกท่อน้ำไทยฟอร์มสดเหลือเกินนะคะส่วนน้ำเงินนะเพชรอดิศักดิ์อดิศักดิ์กรุ๊ปนะก็เคยเห็นเขาครั้งหนึ่งที่ช่อง7ชกกับเจ้าเหล็กกล้ามั้งเป็นนักชกอายุ18ปีส่วนสูง168เซนติเมตรนะก็น่าจะสูงกว่า เป็นมวยมาจากอำเภอคลองเหนือจังหวัดกระบี่ค่ะ เจ้าดาวทองอลิสากรุ๊ป อีก ชื่อหนึ่งนะคะก็เป็นคนเดียวกัน ก็เคยชนะคะแนนพรนำโชคสภูมิพัฒน์มาแล้วก็มาแพ้คะแนนเหล็กกล้าโต้งตลิ่งชันที่ศึกมวยไทย7สีล่าสุดนะมาชนะน็อกยก4ก็สุดหล่อพียูผ้าใบที่ศึกรวมพล คนสมุยนะ คู่นี้เดี๋ยวสืบใหม่ก่อนนะคะแต่หนูเคยเห็นแต่มุมน้ำเงินชกนะก็ชอบไปที่มุมน้ำเงินก่อนแล้วกัน ส่วนคู่2นะคะฤทธิชัยปอพีรพัฒน์เจอกับเพชรอันวาพุ่มพันม่วงคู่นี้ชกกันที่พิกัด120 ปอนด์นะคะคู่นี้ก็พอคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่นะคะฤทธิชัยปอพีรพัฒน์วันนี้อยู่มุมแดงนะคะ เจ้าฤทธิชัยปอพีรพัฒน์หรือ ฤทธิชัยบอเทคโนหลวงปู่สวงนะก็เป็นนักชกคนเดียวกันหรือฤทธยาปอพีรพัฒน์ เป็นนักชกอายุ 18 ปีส่วนสูง 169 เซนติเมตรนะเป็นมวยมาจากอำเภอน้ำยืนอุบลราชธานีกันผ่านมวย 60 ครั้งนะคะเป็นมวยซ้ายมวยฝีมือครบเครื่องทำการฟิตซ้อมที่ลูกมะขามหวานน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ 57 กิโลค่ะเวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่ 53 116 ไม่เกิน 125 ปอนด์นะคะ ก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องตีนซ้ายดีฉลาดเหลี่ยมเชิงดีฟอร์มสดเพิ่งแพ้ไฟเดียวนะคะ ไฟนี้มันลงมาซ้อมที่ลูกมะขามหวานแล้วคะเพราะปกติเห็นซ้อมที่ปอวีรพัฒน์ เดี๋ยวต้องสืบดีๆค่ะวันนี้ก็เล่าคร่าวๆก่อนตามเชิงตามที่ข้อมูลมาเลยนะคะ3ไฟล่าสุดนะเคยแพ้คะแนนเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลมาที่ศึกมวยไทย7สีแล้วก็มาแพ้คะแนนก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์ที่ศึกมวยไทย7สีล่าสุดนะมาเสมอกับดีเซลเล็กมอรวมใจเพื่อนที่ศึกมวยไทย7สีค่ะ คู่ชกวันนี้น่าจะเป็น เจ้าเพชรอันวานี้มั้งหนูก็ไม่รู้ว่าหนูพูดถูกหรือเปล่า น่าจะเป็นเพชรอันวาเดียวนะคะที่ชกสาย เสี่ยโบ๊ทนะคะก็เป็นนักชก มาจากสงขลานะเป็นมวยเข่าโดยเฉพาะเลยนะคะ ฉายาที่เคยใช้ก็เจ้าเพชรอันวาสารฝันกีฬานาทวีหรือสอลิเดียหรือพิทักษ์ทางหลวงนะก็เป็นนักชกคนเดียวกันค่ะวันนี้ก็ใส่สีเสื้อพุ่มพันม่วงนะ ก็เป็นมวยเข่าแล้วรัดตีเหนียวแน่นบู๊ดุดันไม่หล่นก่อนปลายมีลุ้นนะคะ น่าจะเป็นการมาชกกันครั้งแรกหรือครั้งที่สองนะ หายไปนานแล้วก็ ถ้าเป็นคนนี้นะคะ หายไปนานกลับมานี่เพิ่มเวทขึ้นมาชกเลยนะปกติเขาชกอยู่ที่เวท100 ปอนด์เองนะเท่าที่หนูจำได้อะ มาดู3ไฟล่าสุดที่เคยทำมานะเมื่อปี 64 ก็เคย แพ้น็อกยก 3 เจ้าเพชรโทไฟเตอร์มวยไทยที่ศึกมวยมันวันศุกร์แล้วก็มาชนะคะแนนสายใจสอรัตนรุ่งโรจน์เมื่อปี 65 เดือน 9 นะคะ แล้วก็มีขึ้นโปรแกรม เมื่อเดือน 6 ปี 66 นะคะกับรุ่งเพชรตอคงอินนะที่ศึกมวยไทย7สี อีกสีเสื้อหนึ่งก็สอวิมลรัตน์ คู่นี้เดี๋ยวหนูหาข้อมูลก่อนแล้วมาพูดใหม่ดีกว่า คู่3รองคู่เอกนะคะเกาะเต่ากระเป๋าลิงกี้เจอกับทศกัณฐ์ช้างนครศรีคู่นี้ชกกันที่พิกัด117 ปอนด์นะคะก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะเจ้าเกาะเต่าเพชรสมนึกนะก็เพิ่งชนะน็อกเจ้าเวนอมไป หักปากกาเซียนไปนะคะไปก่อนเป็นนักชกอายุ 18 ปีส่วนสูง 162 เซนติเมตรนะเป็นมวยมาจากเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดการผ่านมวยค่อนข้างดีนะ100 ครั้งเป็นมวยซ้ายมวยเข่า บูดุดันนะคะก็ทำการฟิตซ้อมที่เพชรสำนึกจังหวัดร้อยเอ็ดน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่56 กิโลเวทที่ชกแล้วเก่งของน้องอยู่ที่114ไม่เกิน123 ปอนด์นะ เจ้ากอเต่ากอเกมท่าไคหรือเจ้ากอเต่ากระเป๋าลิงกี้นะ ก็คนคนเดียวกันค่ะเป็นมวยเข่าเปิดเกมสาดแข้งต่อยหมัดไล่แขนปั้มตีแข็งแกร่งตื้อดีขยันออกอาวุธหมัดศอกแรงบู๊ดุดันนะคะหัวจิตหัวใจดีก็3ฟอร์มล่าสุดที่เคยชนะมา ที่เคยทำมานะเคยแพ้น็อกยก3เจ้าไม้สังคำสอยิ่งเจริญการช่างมาแล้วก็มาแพ้คะแนนเพชรแสนสุขล่าสุดมาชนะน็อกยก4เวนอมลักกี้บันเทิงที่ศึกมวยไทย7สีส่วนมุมน้ำเงินนะคะทศกัณฐ์ช้างนครศรีมวยตัวนี้หนูรู้สึกว่าจะแบบว่า ได้ชกบ่อยนะน่าจะเป็นมวยสร้างอีกคนนะคะเป็นนักชกอายุ 22 ปีส่วนสูง 165 เซนติเมตรนะเป็นมวยมาจากอำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราชการผ่านมวยเท่ากันนะคะ100 ครั้งเป็นมวยเข่ามาจากสภูมิพัฒน์นะคะ ก็น้ำหนักปล่อยๆที่57 กิโลเวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่116ไม่เกิน125 ปอนด์ ก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องแข้งซ้ายหน้าเตะหนักแรงบู๊ดุดันเข้าออกรวดเร็วกว่าช่วงนี้ฟอร์มกำลังสดน่าจะเป็นมวยสร้างนะคะเพราะรู้สึกว่าโปรแกรมการชกมวยเห็นบ่อยเหลือเกินนะคะ ก็3ไฟล์ล่าสุดนะคะเคยแพ้คะแนนวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีที่ศึกมวยไทย7สีมาแล้วก็มาชนะคะแนนแก่นเหล็กสอโชคมีชัยที่ศึกมวยไทย7สีล่าสุดนะคะมาชนะมหาหินนักบินอะไหล่ยนต์ที่ศึกมวยไทย7สีนะคะ ก็ชนะรวดนะคะฟอร์มสด คู่นี้ออกชอบไปที่แดงก่อนค่ะ คู่เอกของรายการนะคะก็เป็นการชิงแชมป์ ช่อง7สีว่างนะวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีเจอกับหานเพชรเกียรติเพชรนะคะวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะเป็นนักชกอายุ18 ปีช่วงนี้เก่งขึ้นเยอะนะคะมีอาวุธ เสริมขึ้นมาเยอะค่ะดูจากฟอร์มแล้วเป็นนักชกส่วนสูง170 เซนติเมตรนะเป็นมวยมาจากอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะการผ่านมวย100 ครั้งค่ะเป็นมวยขวามวยเข่าครบเครื่องเดี๋ยวนี้มีอาวุธเสริมขึ้นมาหลากหลายนะคะ ทำการฟิตซ้อมที่ สวนน้ำทานคีรีค่ะก็เป็นมวยเข่ามวยขวาเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาวงในปั้มตีเหนียวแน่นบู๊ดุดันสนุกพลิกไปมานะช่วงนี้มีอาวุธเสริมมีศอกมีหมัดมีหลากหลายขึ้นเยอะกว่าเดิมเก่งขึ้นเยอะนะคะ 3 ไฟล่าสุดที่ทำมานะคะเคยแพ้คะแนนฤทธิ์นะคะอบจนครพนมที่ศึกมวยไทย7สีก็แพ้แบบเบียดเสียดสูสีนะแล้วก็มาชนะคะแนนสุดหล่อสจโต้งปาจีนที่ศึกมวยไทย7สีล่าสุดนะคะมาชนะคะแนนมังกรเหล็กวันอิทธิพลมหากุศลค่ะ ก็หลังๆมานี่เก่งขึ้นเยอะถึงได้ชิงแชมป์วันนี้นะคะ เขาเก่งขึ้นเยอะจริงนะเพราะหนูติดตามมวยตัวนี้มาวันนี้เจอกับนักชกจอมเก่านะหาญเกียรติเพชรเกียรติเพชรนะเป็นนักชกรุ่นพี่อายุ28ปีส่วนสูง163เซนติเมตรนะ เป็นมวยมาจากบุรีรัมย์การผ่านมวย100ครั้งค่ะเป็นมวยซ้ายมวยฝีมือครบเครื่องทำการฟิตซ้อมที่เพชรเกียรติเพชรน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่56กิโลเวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่119ปอนด์ไม่เกิน123ปอนด์นะก็อีกฉายาหนึ่งก็มีหานสอศักดิ์นรินทร์หรือหานบอสวิกคาออดิโอหรือหานสิทธิ์กำนันประเสริฐนะก็เป็นนักชกคนเดียวกันค่ะ ก็หนูก็ เพิ่งคุ้นเขาเมื่อก่อนเขาเคย ชกแบบมีชื่อเสียงแล้วก็หายไปแล้วเพิ่งกลับมาโชว์ฟอร์มไว้สวยนะคะเก๋าเกม เก่งค่ะ ก็เป็นมวยซ้ายฝีมือจัดจ้านเหลี่ยมหักเทดีมีเข่าแทงมีศอกสวนแรงรวดเร็วกว่าซ้ายปิดวิญญาณและเก๋าเกมฉลาดหลักเหลี่ยมดีนะคะฉลาดจริงก็ ประสบการณ์เหนือชั้นเลยนะคะ จัดว่าเก่งอยู่คนนึงนะเจ้าวุฒิกรเจองานหนักนะวันนี้ มาดู3ไฟล่าสุดของหานเพชรเกียรติเพชรนะคะ ก็หลังจากหายไปนานแล้วกลับมาโชว์ไว้สวยทุกไฟนะคะก็เคย ชนะคะแนนเพชรนภาสอโสภิตที่ศึกมวยไทย7สีมาแล้วก็มาชนะคะแนนฉลามดำนายกเอท่าสาราได้แชมป์ไปนะคะแล้วก็มา แพ้น็อกขุนศึกเล็กยูฟ่าบูมเด็กเซียนค่ะที่ศึกมวยไทยพันธมิตรนะวันนั้นพลาดไปนิดหน่อยก็ ยก2เองค่ะก็น่าจะมีการแก้มือกันนะคะเพราะวันนั้นยังไม่ได้ฉายเท่าไหร่นะคะดู เหมือนจะเหลื่อมๆด้วยแต่มาพลาดก่อนเพราะพี่เขาเก่าเกมตัวเนี้ย คู่นี้ออกชอบไปที่พี่หานก่อนค่ะแล้วค่อยมาสืบมา พูดใหม่ วันนี้ข้อมูลอาจจะมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะต้องขอโทษขออภัยด้วยเดี๋ยวขอสืบขอเวลาแป๊บนึงนะคะแล้วก็จะมาพูดให้ฟังใหม่วันนี้ก็รองเท้าหนูหายนะหนูก็ใจไม่ดีก็เลยมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องขอโทษด้วยค่ะไว้เจอกันใหม่ค่ะวันนี้เหนื่อยมากก็หลับฝันดีนะคะ